สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่อีกแล้วนะคะ ในช่องของ theAllChurch นะคะ ในรายการสอบเข้ามหาลัยฉบับวัยทีนค่ะ ในอาทิตย์นี้นะคะ นอกจากเทคนิคการสอบเข้าต่างๆ ที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ พี่อิงจะมีอะไรมาแนะนำไปติดตามกันได้เลยค่ะ ในอาทิตย์นี้นะคะก็จะเป็น 16 คำถามสัมภาษณ์ยอดฮิตนะคะสำหรับการสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยค่ะ จะมีคำถามอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะคำถามแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นคำถามว่าให้เราแนะนำตัวเองค่ะ พี่อิงเชื่อว่าคำถามนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยจะเจอ 100% เลยค่ะ เพราะว่าเป็นคำถามแรกนะคะ ที่กรรมการเนี่ยจะสามารถคุยกับเราและสามารถที่จะรู้จักตัวตนเรานะคะ อย่างเช่น เราชื่ออะไรชอบอะไรเป็นต้นหรือว่าจบมาจากที่ไหนนะคะ ให้เราลองแนะนำตัวนะคะ พี่แนะนำว่าน้องๆเนี่ยไม่ควรแนะนำตัวเกิน 1 นาทีนะคะ เพื่อที่จะไม่ยืดยาวเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่สั้นกว่านี้เพื่อที่จะไม่รวดเร็วเกินไปนะคะคำถามข้อที่2นะคะก็คือคำถามว่าเราเคยเข้าร่วมงานหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมอะไรบ้างนะคะคำถามนี้นะคะก็จะเป็นคำถามที่วัดการเข้าสังคมของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสังคมเพื่อไปช่วยเหลือ หรือว่ามีการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะ เพราะว่าในสายงานและอาชีพเนี่ยเมื่อเราโตขึ้นไปเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีการประสานงาน แล้วก็อาศัยทักษะในการเข้าสังคมที่จะเข้าร่วมกับผู้อื่น เพื่อที่ให้งานออกมาประสบความสำเร็จนะคะ ข้อนี้ก็จะเป็นคำถามหนึ่งที่เขาสามารถที่จะรู้จักตัวตนเราได้ แล้วก็รู้ได้ว่าเราสามารถเข้าสังคม แล้วก็มีทักษะการประสานงานหรือเข้าสังคมอย่างไรคำถามข้อที่3นะคะก็คือคำถามถามว่าให้เราบอกข้อดีหรือข้อเสียของเราให้กรรมการฟังนะคะ ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อหนึ่งที่สำคัญนะคะ โดยที่มันจะทำให้เราสามารถตระหนักรู้ได้ว่าเรามีข้อดีหรือว่าด้านดีอย่างไร แล้วก็ข้อเสียหรือว่าข้อที่ต้องปรับปรุงหรือว่าพัฒนาอย่างไร เป็นการที่ทำให้เราตระหนักรู้อย่างหนึ่ง แล้วสามารถที่จะนำไปสู่หนทางที่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้เช่นกันค่ะ ข้อ4นะคะก็คือคำถามถามว่าเรามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะคะ ความสามารถพิเศษของเราเนี่ยสามารถแบ่งได้ออกไปหลายรูปแบบเลยค่ะ บางคนอาจจะเป็น วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ การคิดเลขเร็ว การเล่น crossword หรือว่าภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะเป็นการทำอาหาร กีฬาเทควันโด เป็นนักเทนนิสนะคะ หรือว่าต่างๆก็ได้ ข้อนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้กรรมการสนใจนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรู้ความสนใจของเราได้ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นทำให้เราได้ทราบจุดเด่นของตัวเองนะคะ เช่นกันค่ะ เหมือนกับข้อที่แล้วเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 5 ก็คือทำไมเราถึงเลือกคณะหรือสาขานี้ค่ะคำถามนี้นะคะ พี่เชื่อว่าเป็นคำถามที่น้องๆเนี่ยจะถูกถาม 100% แน่นอนค่ะ เพราะว่าทุกการเข้าคณะหรือว่าสาขาต่างๆเนี่ยย่อมมีเหตุผลใช่ไหมคะ การที่เขาถามเราแบบนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะทราบแรงจูงใจหรือว่าแรงบันดาลใจที่จะได้เข้าในคณะหรือสาขานี้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราตอบเนี่ยก็คือตอบไปตามเหตุผลที่เราเลือกสาขาคณะนี้ได้เลยค่ะ บางคนอาจจะมี ความชอบหรือว่าบางคนเนี่ยต้องการทำงานในสายงานนี้ หรือว่ามี inspiration ต่างๆ อะไร น้องๆสามารถตอบได้ตามเหตุผลของตัวเองเลยค่ะ ข้อ 6 นะคะ คือคำถามถามว่า ทำไมถึงเลือกมหาวิทยาลัยนี้นะคะ คล้ายๆข้อที่แล้วเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่น้องๆเนี่ยสามารถตอบได้เนี่ย ข้อนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆข้อที่แล้วเหมือนกันที่อยากทราบถึงแรงจูงใจที่เลือกที่นี่คณะนี้สาขานี้นะคะ สิ่งที่น้องๆควรเตรียมตัวไปเพื่อที่จะตอบคำถามเนี่ยก็สามารถเตรียมตัวเลือกจุดเด่นด้านต่างๆนะคะ หรือว่าบุคคลที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนี้ที่น้องๆชื่นชอบ หรือว่าเป็นแบบอย่าง หรือว่าอาจารย์ชื่อดัง หรือว่าเป็น ผลงานด้านเด่นๆของมหาวิทยาลัยนี้ หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่โดดเด่นของมหาวิทยาลัยนี้เพื่อไปตอบคำถามได้ค่ะ น้องๆสามารถเลือกหรือว่าเตรียมไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าน้องๆคิดไม่ทันจริงๆเนี่ย น้องๆก็คิดถึงข้อดีแล้วก็เหตุผลที่น้องเข้ามาเลือกมหาวิทยาลัยนี้ก็ได้ค่ะ ข้อ 7 นะคะ คือคำถามว่า รู้หรือไม่ว่าสาขานี้คณะนี้เรียนเกี่ยวกับอะไร บางทีเนี่ยคำถามนี้นะคะน้องๆอาจจะเจอหลายคนมากๆเลยนะคะ เป็นคำถามที่เช็คความเข้าใจของน้องๆนะคะ ว่าเรารู้หรือเปล่าว่าเราเข้าคณะนี้สาขานี้เราจะต้องเจอกับอะไร แต่เรายังไม่เคยเรียนใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะน้องๆอาจจะไม่ต้องตอบถูก 100% เป๊ะเลยก็ได้ เพราะเรายังไม่เคยเข้าไปเรียน แต่น้องๆสามารถตอบตามความเข้าใจของน้องก็ได้ค่ะ อย่างเช่น เข้าคณะแพทยศาสตร์ เราก็สามารถที่จะตอบได้ว่าเราเข้ามาเพื่อเรียนเกี่ยวกับระบบร่างกาย แล้วก็มาช่วยเหลือคนไข้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องตอบถูกเป๊ะ 100% เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ใช่นิสิตหรือว่านักศึกษาเลยทีเดียวนะคะคำถามต่อไปนะคะคำถามที่ 8 นะคะ ก็คือคำถามว่า ถ้าเข้าคณะนี้เนี่ยคณะนี้ยากจะเรียนไหวไหม น้องๆคิดว่าควรตอบอย่างไรกันคะบางคนเนี่ยจะมีความมั่นใจแล้วก็ความมุ่งมั่นเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ คนที่มีความมั่นใจเนี่ยอาจจะสามารถตอบได้เลยว่าอ๋อสามารถเรียนได้เพราะว่าเชื่อในศักยภาพตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่มั่นใจในความรู้หรือว่าศักยภาพตัวเองเนี่ยน้องๆเนี่ยไม่ควรตอบว่า ไม่ไหวแน่เลยค่ะ พี่คิดว่าคงไม่มีใครตอบอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าพี่แนะนำให้น้องๆตอบว่า น้องๆเนี่ยอาจจะยังมีความรู้ไม่แน่นพอ แต่น้องๆเชื่อว่าน้องๆสามารถนำศักยภาพของตนเอง แล้วก็เชื่อว่าความสามารถของตัวเอง สามารถพัฒนาตัวเองไปจนเรียนจบหรือว่าไปประสบความสำเร็จได้แบบนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ 8 คำถามใน 16 คำถามที่สอบสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ยังไงหากน้องๆต้องการติดตามต่อนะคะ ให้น้องๆติดตามในอาทิตย์หน้า ซึ่งเป็น EP 2 ของเรื่องนี้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ เวลา 12 นาฬิกาอย่าลืมติดตามรายการตะลุยโลกพระคัมภีร์กับพี่นานาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการที่จะเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็เตรียมตัวในการสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยนะคะ พี่อิงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆสามารถที่จะเตรียมตัวแล้วก็สามารถที่จะนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเรียบเรียงแล้วก็นำไปใช้ได้อย่างมีประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ